สวัสดีค่ะ พวกคุณใช่คุณต๊อบกับคุณแท็บไหม ที่ว่าจะซื้อต่อโรงแรมจากฉันน่ะ
อ๋อใช่แล้วครับ เอ๊ะว่าแต่โรงแรมนี้เนี่ยเป็นโรงแรมสุขานิรันดร์หรือเปล่าครับ แล้วทำไมคุณเนี่ยขายถูกจังเลยล่ะครับ
โอ้โห ไม่มีอะไรหรอกค่ะ สบายใจได้ แต่ว่าซื้อไปแล้วอะไม่รับคืนนะ แล้วถ้าโรงแรมเนี่ยเจออะไรไม่ชอบมาพากลน่ะฉันบอกได้แค่ว่าพวกคุณเนี่ยก็ต้องทำใจแล้วกัน เอาละฉันกลับแล้วนะ โชคดีจ้า
ขอบคุณนะครับ ดีใจจัง
นี่คือต๊อบกับแท็บพวกเขาเป็นเพื่อนรักกัน ในวันนี้พวกเขาตัดสินใจซื้อโรงแรมต่อจากคุณหนูคนนี้ ฉันไปแล้วนะ อย่าลืมคำที่ฉันบอกล่ะ ห้ามคืนโรงแรมมาให้ฉันเป็นเด็ดขาด
เอ๊ะยายนั่นพูดอะไรของเขานะ ไม่รู้ล่ะ ยังไงซะพวกเราก็เป็นเจ้าของโรงแรมแล้วดีใจชะมัด
เอาล่ะ เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะไปดูกิจการที่โรงแรมนะ โรงแรมของพวกเรามีชื่อว่าสุขานิรันดร์ ผมชื่อต๊อบ และนี่คือเพื่อนรักของผมชื่อแท็บ
เฮ้ย ไปกันเถอะเสียเวลาพูด ฉันเริ่มมาคิดแล้วว่ายายคนนั้นที่ขายโรงแรมให้เราเนี่ยพูดอะไรแปลกๆมานะ
จะไปแปลกอะไรล่ะ ไปเถอะน่าจะมีคนเฝ้าโรงแรมอยู่นะ
ถ้าแกทำไมมันดูแบบว่าสยองจางเก่าด้วย
โอ้ยมีน่าล่ะยายนั่นขายถูกนะ แต่ก็ช่างเถอะไปดูซะก่อนนะ ทั้งสองคนตัดสินใจเข้าไปที่เคาน์เตอร์ และแล้วเขาก็ได้พบกับใครบางคนที่มีหน้าที่บริการก็คือพนักงานต้อนรับ
อะไรครับผมอ้าวลูกค้ามาเหรอสวัสดีครับ
คือว่าผมไม่ใช่ลูกค้าหรอกครับ ผมคือเจ้าของโรงแรมนี้
เด็กคุณหนูคนนั้นเขาขายต่อแล้วเหรอว่า
โอ้ยผมขอเข้าพักหน่อยสิ นี่มันเป็นโรงแรมของผมแล้วนะ คุณนี่ทำหน้าที่อะไรของคุณ
โอ้ยก็คนมันง่วงอ่ะ แต่ว่านะเหลือห้อง สี่ศูนย์สี่ เข้าไปพักสิ โอ้ย
เอ้าเป็นอะไร
ทุกครั้งที่มีคนเข้ามาอยู่นะมันก็มักจะ
เต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่าเหลือห้อง สี่ศูนย์สี่ นะว่าง
เอ๊ะ
เข้ามาพักได้เลยนะ เช็คอินแล้วไม่รับเช็คเอาท์
เฮ้ย พี่
เฮ้ย
ทุกครั้งเลยห้องสี่ศูนย์สี่นั่นนะ
ยายคุณหนูคนนั้นหนีไปต่างประเทศแล้วมิน่าล่ะ
แล้วทำไมไม่บอกเนี่ยฮะ
อ๋อยายคุณหนูคนนั้นโกหกเรา
เฮ้ยมันมีผีประจำแล้วครับผมไปแล้วนะรอบนี้ไม่ไหวแล้วผมอดทนไม่ได้ขอลาออก
อ๋อยายผู้หญิงคนนั้นทำไมไม่บอกว่ามีผีนะนิสัยไม่ดีเลย
แบบนี้นะฉันต้องโทรไปต่อว่าแล้วก็ขอคืนโรงแรมแล้ว นี่แน่
เอ๊ะแต่ว่าเธอบอกว่าไม่รับคืนนะ
ไม่รู้แหละฮัลโหลยายคนนี้นี่เอาโรงแรมเธอคืนไปเลย เอ้าอะไร ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันขายไปแล้วฉันไม่รับซื้อคืนนะ สมน้ำหน้า
เอ้ายายนี่นี่ก็มันมีผีทำไมเธอไม่บอกล่ะ
ก็ไม่ได้ถามเองนี่นาโชคดีนะจ๊ะบ๊ายบายไม่น่าเสียโง่ให้ยายนั่นเลย
เฮ้ย
ไม่น่าซื้อมาเลยแล้วจะทำยังไงดี
ก็น่าจะขายคืนใครก็คงไม่ได้แล้วแหละเราโดนขายหลอกแล้วมีทางเดียวก็คือต้องหาหมอผีมาไล่ออกนะ
แบบนั้นงั้นเหรอ สงสัยต้องไปนัดหมอผีฝรั่งมาซะก่อนละดูท่าทางผีมันเฮี้ยนมากๆเลยอะ
เออเฮนโรเฮนโรหมอผีฝรั่ง
โอ้หมอผีฝรั่งงั้นเหรอจะไหวไหมเนี่ย
โอ้ขอโทษนะครับ What your name I want you to go อันนั้นนะครับ
ว่าอยากให้คุณเป็นไล่ผีหน่อยนะครับ ช่วยได้ปะ
โอ้ my name is John
ผมชื่อจอห์นครับ
Don't worry ทุกปัญหาน่ะมันมีทางออกนะครับ
เอาไปทางเวอีสานซะแล้ว
อ้าวไปครับไปจัดการมันดีกว่า
เย้ในที่สุดพวกเราก็จะได้กำจัดผีไปซะ
ต๊อบและแท็บต้องการให้โรงแรมของเขาไม่มีผีสิง เพื่อที่นักท่องเที่ยวทุกคนจะได้เข้ามาพักเขาจึงตัดสินใจพาหมอผีฝรั่งนั้นมาไล่
พวก Hello ไปไหนก็ไปเลยนะยายผีแกอยู่ไหนออกมาซะโดยดี นี่ฉันคือหมอผีฝรั่งออกมาออกมามันอยู่ซอกไหนฮะออกมาเดี๋ยวนี้เลยยายผีหน้อยแกนี่นะ
เอ๊ะ
เอ๊ะตกใจหน้าตัวเองเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันยังมีเก้าอี้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอแปลกจังเลยนะ
อ่ะ
โอ้ my god พี่พี่หลอกช่วยด้วยเอ้ยกลัวเออทำไมมันตัวใหญ่ขึ้นแบบนี้ล่ะทีนี้นะไปดีกว่าไอ้ผีบ้า
ไม่มีใครทำร้ายฉันได้หรอกแกคิดเหรอจะสู้กับฉันงั้นเหรอไอ้หมอผีฝรั่งออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่นะ
ไปไปแล้วเฮ้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
โอ้ ยโอ้ยไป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 โอ้ยทุกคนถ้ากำจัดไม่ได้เนี่ยผมไปบวชมาแล้วเดี๋ยวผมจัดการเองครับ
ฮะ
เอ้าหลวงพ่อมาแต่ไหนอีกละทีเนี้ย
ผมก็เป็นพนักงานเคาน์เตอร์ผมไปบวชมาเดี๋ยวผมจะจัดการมันเองหนังผีตัวนี้เนี่ยอุ้ยทำไมมันน่ากลัวสามเท่าเลยวะเนี่ยไปเป็นพนักงานดีกว่าไม่เป็นไรผีต้องกลัวพระอยู่แล้วเพราะว่าฉันไปบวชมาแล้วออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยไม่เคยเข้ามาในนี้เลยแฮะงั้นก็ขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันพระน่ะนี่แน่รายการล่าท้าผีชัดๆเลยเนี่ยนี่แน่ออกมาไหม
อี ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
โอ้ยฝรั่งกลัวไปดีกว่าเฮ้ย
โอ้ยออกไปจากห้องนี้เถอะครับขอร้องเลย
พวกนายเป็นใครกันฉันไม่มีวันออกจากห้องนี้หรอก
โอ้ยพี่สาวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกจากห้องนี้เองครับไม่ต้องมา
ใครหน้าไหนมาไล่ฉันฉันก็ไม่ยอมออกจากห้องนี้หรอก
เฮ้ยมาทางนี้แล้ว
เอ้ยพี่ครับออกไปเถอะนี่มันโรงแรมฉันฉันจะไม่ไปไหนทั้งสิ้นถึงจะซื้อต่อก็ตามฉันไม่อนุญาต
เอ้ยเอ้ยขอโทษจะอยู่ที่นี่ฉันจะรอพี่
ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถเข้าห้องนั้นได้ไม่ว่าจะยังไงเจ้าผีตนนั้นก็ไม่ยอมออกจากห้องถึงแม้จะมีหมอผีหรือพระมาสวดมนต์บทไหนเจ้าผีตนนั้นก็ยืนยันว่าจะอยู่ห้อง สี่ศูนย์สี่
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยกับห้อง สี่ศูนย์สี่ ทำไมผีตนนั้นถึงยึดติดจังเลยล่ะ
I don't know เหมือนกันนะแบบนี้เนี่ยเราจะทำยังไงต้องปล่อยไปงั้นหรอก็ต้องแบบนั้นแหละพ่อหนุ่ม
เอ๊ะ
ฉันเองนะเป็นคนบริการแล้วก็เป็นพนักงานที่นี่เหมือนกันตั้งแต่เป็นสาวแล้วห้องนั้นน่ะคือเลข สี่ศูนย์สี่ ซึ่งเป็นห้องของคุณรมิตาซึ่งเธอน่ะฆ่าตัวตายที่นั่นแหละ
เอ๊ะ
สมัยที่ฉันเป็นสาวๆฉันต้องรับใช้ที่โรงแรมแห่งนี้ก็เพราะว่าคุณรลิตาเป็นเจ้าของโรงแรมมาก่อนไงล่ะและเขาก็มีแฟนที่น่ารักและจะแต่งงานกันฉันเองก็เป็นพนักงานเสิร์ฟที่นั่นเออสวัสดีค่ะคุณรมิตากับคุณพานุพงศ์
สวยจังเลย
โอ้ยสวัสดีจ้ะปานีดีใจที่ได้เจอเธอที่ทำงานที่นี่นะทำงานขยันขันแข็งมากที่รักเดี๋ยวฉันมานะ
เอ้าจะรีบไปไหนล่ะแต่ก็ดีเหมือนกันนะไปพักผ่อนก่อนก็ได้ที่ห้อง สี่ศูนย์สี่ ของเรา
นะที่รักได้เลยเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปเก็บของที่นั่นแล้วก็ไปเช็คดูโรงแรมขอบคุณมากเลยนะปลานีฝากเอาอาหารขึ้นไปให้ฉันด้วยล่ะตอนนั้นฉันกับคุณผู้ชายคนนั้นน่ะเราแอบกิ๊กกัน
ปราณีฉันรักเธอนะ
แต่คุณชายก็
ด้วยความที่ฉันเป็นเด็กฉันทำให้ครอบครัวเขาน่ะทะเลาะกันจนพวกเขาต้องได้เลิกกันแบบไม่ดีทุกครั้งที่คุณลลิตานอนหลับไปผู้ชายพานุพงศ์ก็จะออกไปข้างนอกและเขียนจดหมายบอกว่าไปทำธุระแต่จริงๆแล้วน่ะเขาแอบไปอยู่ที่บ้านของฉัน
เอาละเขียนแค่นี้รามิตาที่รักของฉันก็คงจะเชื่อแล้วล่ะถ้าเราหายไปสิบวันแบบนี้รามิตาก็คงไม่สงสัยอะไรหรอกใช่ครับตอนนี้ผมแอบนอกใจเธอผมขอวางปากกาไว้แล้วก็นำจดหมายมาวางไว้แบบนี้ผมรู้ตัวครับว่าผมทำผิดกับเธอแต่ว่าด้วยความรักของผมเองผมก็แบ่งหัวใจไปให้พนักงานสาวเสิร์ฟคนนั้นแล้ว ฉันไม่อยากหักหลังผู้หญิงแบบนี้เลยแต่ก็นะหัวใจของฉัน
อ๋อเอ๊ะโอ้ยง่วงชะมัดเลยแต่ว่าก็นอนเต็มที่แล้วพี่พานุพงษ์คะหนูตื่นแล้วหิวข้าวจัง พี่พานุพงษ์ไปไหนกันอีกแล้วทีนี้เนี่ยฉันตื่นมาที่โรงแรมแห่งนี้ควรจะได้เห็นหน้าพี่เป็นคนแรกสิเอ๊ะเอ๊ะสงสัยไปทำธุระที่ต่างจังหวัดแน่ๆเลยเอ้ยแบบนี้แล้วเราก็ไม่ได้เจอกันอีกแล้วในทุกๆวันละมิตาเธอจะรอสามีของเธอกลับมาอย่างใจจดใจจ่อเมื่อไหร่พี่เขาจะมาอีกนะคิดถึงแล้วว่า
แต่จริงๆแล้วฉันกับพี่พานุพงษ์น่ะก็แอบนัดเจอกันหลังโรงแรมและในไม่ช้าดีใจด้วยนะคะตอนนี้คุณตั้งท้องได้สองเดือนแล้วคุณระมิตาเป็นเจ้าของโรงแรมสุขานิรันดร์หรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วค่ะฉันมีลูกแล้วเหรอเนี่ยเออแบบนี้ต้องเป็นข่าวดีให้กับพี่พานุพงษ์แล้วดีใจจังเลยจะได้บอกข่าวดีพี่เขาว่าฉันน่ะท้องนี่ฉันกลับมาแล้วเอ๊ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยสุดๆเอ๊ะ
อุ้ยตายแล้ว
นี่เข้ามาทำไมหรออ๋อก็คุณผู้ชายน่ะบอกว่าให้เสิร์ฟอาหารถึงข้างในเลยเขาเจ็บเท้านะคะขอโทษด้วยนะคะคุณรามิตาปกติเธอเสิร์ฟแค่หน้าห้องไม่ใช่หรอต่อไปอย่าเข้ามาแบบนี้นะมันดูไม่ดี
นั่นนั่นสิที่รัก
ฉันมีข่าวดีจะบอกที่รักฉันท้องแล้วนะเฮ้ท้องงั้นเหรอท้องกับใครอะ
ถามทำไม
ก็โชคดีแล้วกันดีใจด้วยนะแล้วเขาจะโกรธฉันทำไมเนี่ยแปลกจังเลยนะ
ท้องงั้นเหรอ
แล้วพี่ไม่ดีใจหรือไงที่ฉันท้องนะฮะ
คุณพานุพงษ์น่ะไม่ค่อยดีใจที่เธอท้องหรอกนะเพราะว่าเขาน่ะมีฉันอยู่ในหัวใจตอนที่ฉันเป็นเด็กฉันโกรธมากๆที่เห็นพวกเขาน่ะมีลูกด้วยกัน
ฉันไม่ยอมนะแบบนี้ฉันก็ต้องนี่นี่แหละนี่แหละกินเข้าไปเลยฉันอยากจะให้พวกนั้นมันได้กินแบบนี้แหละสมน้ำหน้าวางไว้แล้วก็มากินซะเมื่อไหร่พวกมันจะเลิกกันสักทีนะ
โอ้พี่ขอโทษนี่ออกมาให้พี่เจอหน่อยพี่ขอโทษต่อไปนี้นะพี่จะมาหาน้องบ่อยๆนะปลานี
ไม่คุยด้วยหรอก
นะปลานีนะยังไงซะพวกเราเนี่ยก็ได้เป็นแฟนกันแล้วถึงพี่จะมีลูกพี่ก็จะมาหาปลานีเหมือนเดิม
พี่ต้องไปบอกเลิกเขาซะนะเข้าใจไหมหนูก็อยากจะเป็นเจ้าของโรงแรมบ้างนะ
แบบนี้แล้วแล้วก็ไม่ต้องมาคุยกับหนูเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเร่งนะ
สัญญากับหนูแล้วนะพี่
ได้เลยที่รักไม่ต้องเป็นห่วงพี่จะไปบอกเลิกเขาเลย
ตอนนั้นแรงอาฆาตของฉันมันแค้นเกินไปฉันน่ะอยากจะให้พวกเขานั้นเลิกกันให้เร็วๆที่สุด
คุณคะฉันคือแก้วหน้าม้านะคะ
คุณมีดวงที่จะเสียเคราะห์นะเนี่ยจริงเหรอคะเดี๋ยวฉันจะไปทำบุญเลยค่ะขอบคุณที่มาเตือนนะแบบนี้เนี่ยคุณทำบุญจะอยู่ไหมเนี่ยดูเหมือนว่าเคราะห์ของคุณจะใหญ่มากเลยนะไรกันฉันไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เรื่องพวกนี้นะระวังคุณจะเสียชีวิตแล้วกันนะเอาเป็นว่าฉันเตือนได้แค่นี้แหละอุ้ยไม่เป็นไรค่ะขอบคุณที่มาเตือนนะคะคุณแก้วหน้ามายังไงซะฉันน่ะก็ไม่น่ามีเรื่องอะไรต้องเป็นห่วงนี่นะเฮ้ยมันถึงคาดของเธอแล้วนะนั่นที่รักฉันกลับมาแล้วอยู่ที่โรงแรมไหมแบบนี้ต้องทำอาหารให้ที่รักกลับมาแล้วน่าจะไปทำงานข้างนอก
วันนั้นฉันตัดสินใจที่จะบอกเขาไป
เอ๊ะปราณีมีอะไรหรอ
เอ๊ะ
ฟังให้ดีๆนะคะคุณพานุพงศ์วันนี้ไม่อยู่และเขาน่ะเป็นแฟนกับฉันเหมือนกันและฉันก็อยู่กับเขาแล้วด้วยฉะนั้นฉันมีสิทธิ์โรงแรมแห่งนี้แกออกไปจากที่นี่ได้แล้วยิงโง่เอ้ย
มีอะไรกันนั่นน่ะเฮ้ยไม่นะ
ก็ไม่บอกสักทีนะพี่พานุพงษ์ไหนบอกว่าจะเลิกกับมันยังไงล่ะ
เฮ้ยละมิตาพี่ขอโทษไม่ใช่แบบนั้นนะ
ไม่จริงนะ
ลลิตาฟังพี่ก่อนคือเรื่องมันเป็นแบบนี้
มันก็คงแบบที่เขาพูดนั่นแหละใช่ไหมพี่ทำให้ฉันดูโง่นะแล้วฉันมีลูกกับพี่นะพี่จะทำยังไง
แต่พี่ก็เลือกทั้งสองได้นี่นะ
บ้าหรือไงมันไม่มีใครที่อยู่กันด้วยกันสามคนได้หรอกนะเลิกกับเขาซะหนูเกลียด
ตา ได้พี่ไม่ยอมเลิกพี่จะออกไปเองพี่ขอโทษ
ถ้าพี่ออกไปตอนนี้ฉันจะฆ่าตัวตุย
ไม่ไม่นะ
ลองก้าวออกไปหนึ่งก้าวสิ
เธอเลย
อยากทำอะไรก็ทำฉันทนไม่ไหวแล้วฉันไม่อยากอยู่กับเธอตอนนั้นพวกเขาทะเลาะรุนแรงมากๆนั่นมันเป็นเพราะฉันเองที่ทำให้พวกเขาทะเลาะกันจนกระทั่งในขณะที่พี่พานุพงษ์นั้นเดินออกไปเธอก็ตัดสินใจที่จะทำอะไรโง่ๆงั้นก็อย่าคิดเลยว่าฉันจะจากไปจากที่นี่เพื่อให้ใครมาอยู่แทนฉันจะอยู่ที่นี่
เธอตัดสินใจฆ่าตัวตายที่ห้อง สี่ศูนย์สี่ มันเป็นเพราะฉันเองเป็นเพราะฉันที่ทำให้เธอต้องตายและพี่พานุพงษ์ในวันนั้นก็เดินกลับมาหาเธอเขาน่ะคิดว่าเธอพูดเล่นเฮ้ยเฮ้ยไม่จริงนะพี่ขอโทษพี่ขอไปอยู่ด้วยหน่อยนะ พี่เขาน่ะทำใจไม่ได้ก็เลยตายตามเธอไปในเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นฉันเป็นคนเริ่มต้นขึ้น
ไม่นะไม่จริงมันเป็นเพราะฉันทั้งหมดเหรอเนี่ย
เรื่องของเขาก็เป็นแบบนี้แหละฉันเสียใจมากๆเลยตัดสินใจที่จะทำงานที่นี่ต่อไปเพื่อชดใช้กรรมและสัญญาว่าจะเป็นทาสรับใช้ที่นี่ฉันก็เลยคอยนำอาหารมาเซ่นไหว้ห้องนี้ตลอดยังไงล่ะจนกว่าพวกเขาสองคนจะไปเกิดใหม่ฉันจะทำงานที่นี่ไปจนตาย โอ้เอาเป็นว่างั้นห้อง สี่ศูนย์สี่ พวกผมจะไม่ยุ่งแล้วกันนะเป็นว่าคุณป้าก็ทำงานที่นี่ต่อได้เลยสุดท้ายแล้วพวกผมก็คิดว่าคงจะไม่ไปยุ่งกับห้องนั้นส่วนเรื่องโรงแรมก็คงต้องบริหารกันต่อไปอีกนั่นแหละ
โอ้โหละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะขอบคุณน้องๆมากๆเลยที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมเอ๊ะแต่ว่ามีใครเคยดูเรื่องนี้หรือเปล่านะวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้อีกทีบ๊ายบาย
Candy Pinky.